เป็นเทศกาลรถคลาสสิกรับลมหนาวนะครับ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ครับร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน โดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง จัดงานใหญ่รับลมหนาวปลายปี ปกติแล้วงานรับลมหนาวก็จะเป็นคอนเสิร์ตใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี้เป็นงานโชว์รถนะฮะ ช้าง Classic Car Revival ปีที่ ห้า ครับนำรถคันโปรดคลาสสิกของคุณมาอวดโฉม และมาประลองความเร็วพิสูจน์สมรรถนะในสังเวียนระดับโลกปลายเดือนนี้ครับ งานนี้ก็จะมีทัพพาเหรด Revival ที่ยาวที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดของไทยและอาเซียน มีกิจกรรมสำหรับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็น Track Day
อืม
การแข่งขัน Drag ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ กิจกรรมพิเศษ แข่งขันทักษะการขับขี่สไตล์ gymkhana
ค่ะ
มีมอเตอร์โชว์สำหรับคนรักรถคลาสสิก มีรถสะสมระดับตำนานมาโชว์กัน หมู่บ้านแคมปิ้งของคนรักรถโฟล์กเปิดคลาสสอนภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติทั้งใน track และใน pit จากสนามช้างโดยผู้เชี่ยวชาญตัวจริงนะครับ แล้วก็ขบวนพาเหรดมากมายทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์แล้วก็ร่วมครบรอบ ยี่สิบสอง ปี Commander City นะฮะสองกิจกรรมนี้ก็จะจัดขึ้น ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน มีคอนเสิร์ตปิดท้ายด้วยศิลปินเพียบเลย ที่สนามช้างบุรีรัมย์เปิดชมฟรีครับ
อา ชอบตรงที่เราได้เห็นรถในส่วนของทั้งรถเก่ารถตำนานนะคะ ทั้งสองล้อทั้งรถยนต์ต่างๆ ก็มาร่วมนะ
ครับ
คืออยากจะไปถ่ายรูป อยากจะไปเซลฟี่แล้วก็อ่าได้ดูคอนเสิร์ตด้วยที่สำคัญเลยงานนี้ฟรีค่ะ
อืม ใช่ ย้ำอีกที ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ไปกันได้ที่สนามช้างนะครับ
ค่ะ